ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านบุญส่งหมู่ที่สี่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เขาไปรวมตัวกันที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านค่ะเดือดร้อนจากปัญหาถูกตัดไฟในการผลิตน้ำประปาทำให้ขาดแคลนน้ำใช้ทั้งน้ำใช้ทั่วไปและน้ำสำหรับการบริโภคนะคะชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเจ้าของโครงการเป็นคนบริหารจัดการน้ำประปาของหมู่บ้านเอง ไปเก็บเงินจากมิเตอร์น้ำของแต่ละบ้านค่ะแต่ปรากฏว่าเก็บเงินได้แล้วไม่ยอมไปจ่ายค่าไฟรวมระยะเวลาค้างจ่ายนานกว่าเจ็ดเดือนคิดเป็นเงินกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็เลยทำให้การไฟฟ้ามาถอดมิเตอร์ออกไปนะคะและผลก็คือไม่มีไฟมาใช้ผลิตน้ำประปาค่ะ
เขาไม่ยอมเอาไปจ่ายค่าไฟสะสมจนเป็นหนี้สินขึ้นมาแล้วเอาไปต่อรองกับการไฟฟ้าว่าเดี๋ยวจะไปจ่ายเดี๋ยวจะไปจ่ายนะเดี๋ยวจะเอาไปจ่ายนะโกหกไปวันๆจนในที่สุดมันเยอะเกินโอ้มันครึ่งปีแปดเดือนแล้วเนาะพี่เนาะเขาก็เลยต้องต้องตัดอะค่ะเขามายกเลย และตอนเนี้ย บ้านบุญส่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหลังคาเรือนไม่มีน้ำใช้
จะจ่ายที่ค้างจ่ายแสนกว่าบาทยังไงตอนนี้ยังไม่ชัดนะคะแต่การแก้ปัญหา เฉพาะหน้าเนี่ยทางเจ้าของโครงการเขาไปเช่าเครื่องปั่นไฟจากบริษัทเอกชนมาสำรองไฟในการผลิตน้ำประปาปรากฏว่าไฟมันก็ไม่พอค่ะการผลิตน้ำประปาก็ทำได้ไม่เต็มที่สุดท้ายน้ำเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ปัญหาตอนนี้คือน้ำในหมู่บ้านเราไม่มีคุณภาพที่ดี น้ำเป็นสี สกปรกหรือว่าสีน้ำชาหรือสีเกือบเป็นโอวัลตินเป็นบางวันเลย เพราะฉะนั้นน้ำเป็นตะกอนแบบนี้เราต้องใช้น้ำ คุณภาพแย่แบบนี้ไปอีกนานเท่าเท่าไหร่
สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้นะคะเจ้าของโครงการเนี่ยเขาเป็นคนดำเนินการมานานกว่า สามสิบ ปียังไม่ได้มีการจัดตั้งนิติบุคคลหรือยกให้เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถเข้ามาจัดการด้านสาธารณูปโภคได้ค่ะ